ลงน้ำห้วยห้องพุ่นละ เห็นเลย ครับสวัสดีครับ พี่น้องมาใส่เบ็ดเด้อครับมาเลย มาใส่เบ็ดครับรอบค่ำครับมาเลย เหยื่อไส้เดือน นี่ครับนี่ ใส่เบ็ดป่าลงเบิ่งผมไม่ได้มาใส่หลายมือละ ลองเบิ่งว่ามันจะถืออยู่บ่มื้อนี้ฝนบ่ตกครับมื้อนี้ ผมมาใส่ลองเบิ่ง ไปครับพี่น้องใส่เบ็ดก่อน เบ็ด35หลางคือเก่าครับนี่ เอามานี่ กระมานอยู่บ่ ผมใส่เบ็ดยังบ่เลี้ยวครับนี่ กลับมาครับไม่จะเมียนปลาอย่างครับ เข่งบ่ โอ้ ปลากาครับนี่ โอ้ใส่เบ็ดยังบ่เลี้ยวนะครับนี่ กลับมาพอดี โดนแล้วครับตัวนี้ เมียใหญ่เลยครับนี่ เบ็ดเหลือบาง10หลางแล้ว โอ้นี่ ครับ ใส่เบ็ดก่อนครับปิดป่าแล้วใส่เบ็ดก่อนครับ ครับผมโคนใส่เบ็ดก่อนครับหรือ3หลางเลยมันมืดแล้วนี่ฝนกันละมานะครับนี่พี่น้องนี่ เดี๋ยวผมขอใส่เบ็ดก่อนถ้าฝนบ่ตกผมคิดว่ามา การมันอยู่ตัวแรงจะเจอกันตัวแรงถ้าฝนบ่ตกแต่ถ้าฝนตกกับพุ่นละครับตัวเสา จะเราออกมาเขาใส่มาอยู่ห้วยกับอยู่ห้วยว่าง20กว่าหลางแล้วขึ้นมานี่อีก6หลาง ประมาณนี้ครับ เอาครับรอติดตามเบิ่ง ครับนี่ ผมกำลังพยายามเบ็ดมาเจอเต่าครับนี่ มาพอเพิ่นพอดี เดี๋ยวผมจะเอาเพิ่นไปปล่อย ลงน้ำห้วยห้องพุ่นละ เห็นเลย แต่บุญขึ้นมาตะยาฝนตกลิ้นนะครับเพิ่นออกมา ไปผมจะเอาไปปล่อยอยู่ห้วยเฮาพุ่นละ มองเฮาใส่เบ็ดพุ่นละ ไปครับพี่น้อง เอาครับพี่น้อง รอยาบังเบ็ดก่อนได้กลางล้มนะครับนี่ <laughs> ฝนลิ้น เดี๋ยวผมจะเอาเต้ามาปล่อยเลยครับนี่ ได้เต้ามาสวนทางมานะ นี่ครับนี่ เต้าน้อย ตอนเขาขี่รถมานะเห็นภริยารถเหยียบเพิ่นก็เลยเอามาปล่อยอยู่ห้วยนำ จับเลยนี่ ปล่อยเพิ่นสิ ไปบ้านนี่ มันอยู่ในห้วย อึ๊บ ไปครับพี่น้องยามเบ็ดก่อนครับนี่ ติดตามครับ ครับนี่ ถึงแล้วครับตัวนี้ ปลาเข็งครับ ฝนตกพอฝน ครับนี่ เห็นไหมครับเนี่ยเอา นี่ครับนี่ นี่ครับแม่ง่ายเลยครับนี่ ปลาเข็งง่ายครับ ไปครับพี่น้อง เล้งก่อนฝนมาอีกแล้วครับ ปิดปลาก่อน ครับพี่น้อง ได้ปลาเข็งครับ ปลาเข็งตัวนึง ฝนตกครับมันได้ทอดได้กบอยู่2ตัว3ตัวกบ นะครับกบน้อยนะครับฝนตกหลุดเพิ่นออกมานะ เต้าเนาะผมปล่อยแล้ว เหยื่อแทบสิบลอนนะครับกลางคืนนี่ ฝนตกครับ แล้วท่าเหยื่อยากหน่อยนี่ครับกลางคืนได้เท่านี้ละ ได้ปลาเข็ง ใครอยู่ยังได้กบอยู่2-3ตัว ได้กบน้อย ไปครับพี่น้องมื้อเช้าครับเจอกันไม่จะเป็นอะไรก็ได้ ครับ หวัดดีตอนเช้าๆครับวันนี้ มากู้เบ็ดครับ พยายามเบ็ดเบิ่ง คืนนี้บ่ถือครับตึกปลาเข่งตัวนึง เมื่อคืนนี้ บรรยากาศเช้าๆมันก็ครึ้มฝนนะครับเด้อพี่น้อง กินคักอยู่บ่ ครับ ดึงขนาดเลยครับ ลีลานะ เป็นไง ลุดไปครับพี่น้อง ลุดไปจนได้ครับ โอ้ยบดเอาด่างมาครับ ผมเอาแล้วครับรางนี่ครับ ถึกแล้วครับนี่ ปลาตองอีกแล้วครับรางนี่ ตัวนั้นหลุดครับตัวนี้ ตัวนี้เอาซะก่อนนะครับเด้อ <laughs> หลุดตัวนึงละ โอ้ นี่ครับนี่ ตัวนึงหลุดนะครับ ตัวเมื่อกี้นี่ โอ้ ตัวที่สองครับนี่ ผมเอาด่างมานำ กินมิ่นครับ ตัวเมื่อกี้นี่ปลาตอง มันเลยหลุด ครับ ตัวที่สอง ไปครับพี่น้อง เบิ่งหลังต่อไป หลุดตัวนึงนะครับ ปลาตอง อย่ามาจนสิหลังสุดท้ายครับนี่ เห็นถืกหลังนี่ ตัวลายเลยตัวนี้ มันเป็นปลากาครับนี่ ปลากาใหญ่ เอา ปลาตองกระถืกสองกระหลุดเสียตัวนึงครับ ยอม ใส่สวยครับปลากาเนี่ย เอาครับ สรุปผลงานครับนี่ 35 หลางครับ เบ็ดผม ตอนเช้าถึกสองตัวครับ นี่ครับผลงานครับ หลุดตัวหนึ่งนะครับ ปลาตอง ถึกปลาตองสองตัว แต่ว่าหลุดตัวหนึ่งครับ อ่ะ คลิปนี้บ่ยาวนะครับ คลิปสั้นๆ มันบ่ค่อยถืกผมก็ถ่ายแต่ช็อตที่มันถืกให้เบิ่งเลย ไปครับพี่น้อง คลิปหน้าคลิปใหม่เจอกันครับ ผมขอปิดคลิปไว้ก็ส่ำนี้นะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับ